เอาสวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้เดินทางมาฮอดแล้ว บ้าน หนองไผ่ล้อมอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับมื้อนี้มากับหัวหน้าสองคน เอาเอกสารอยู่ โอ้โห
มาจับเพิ่น
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ โอ้ เอาบ่ท่านบ่ท่านเห็นตัวหมอลำอยู่นับเงินจัวๆเลยเหรอเนี่ย
เอายังบ่มากหลายเนาะ
ที่มันสิมักโพดแท้
มากตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถามมา
คุณนั่นลุงแต่หมอลำแม่คนเฝ้า
เพิ่นเอาอันนั้นกัน
เดินสอดแจ้ง
เพิ่นสิลำให้เฮาฟังความ
สอดแจ้งเนาะ
ครับ เดี๋ยวกับรอกัน
ถามกันมันว่าสอดแจ้ง เวทีก็บอกเพิ่นคือเก่านี่ล่ะ
โอ้พอกำนันสิไปธุระติส่งเฝ้าติ
ล้วนแล้วไปแต่ประธานได้ไปแล้วอย่าออกมา
โอ้โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปอันนี้ก่อนแป๊บนึงชวน ลงมาหาแม่ก่อนนะเดี๋ยวพ่อจะไปตรงนู้น
ประตูอันเราเก้าอี้กันเลยบ่ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีหัวหน้าหัวหน้าผมเชิญครับเชิญ
สวัสดีครับ
ครับ
พระเอกอะลูก พระเอกมาไหม
นี่เดี๋ยวพระเอกอ่ะ
นี่ดิพระเอกรอๆนี่เหรอลูก
สุดคู่แล้วเนี่ย
พระเอกหมอลำเลยนะ อันเนี้ยนั่งเนี่ยลูก
สวัสดีครับ
เอาไล่ไล่ผมแบบส่ง ส่งลูกลูกคณะเขามาแล้วผมสิเฮ็ดคน
อ๋อ
สิเฮ็ดไอ้ใบนิ้ว
อันใหญ่เนาะครับครับครับเดี๋ยวผมส่งไฟให้
เออลงไฟมาผมเฮ็ดใบนิ้วมาติดนี่
โอ้ยจะเห็นแล้วเอาไว้เบิกบานติดตามตลอดนะเนี่ย แล้วบอกดีเนี่ย
อันนั้นอันอันนั้นพอมันฝากมาอันนี้แม่หา
นี่ได้หานะ
ยายหา
เอ้านางอยู่แต่ว่าโดนพระท่านรู้จักกันอยู่โอ้ย เออ นั่ง นั่งนั่งอยู่แต่ว่าโดนพระท่านพระท่านรู้จักกันอยู่
กับบักคือเนาะ กับบักคือบอกว่าตลกกันยังบักคือ
บอยเบิกบานเนี่ยตลกบอยเบิกบานติดตามตลอดอยู่เนี่ย
นางเอกกับลูกสาวนี่ล่ะนางเอกเอามา
ไม่นึกว่ามากกับ
แต่ว่ากับเบิ้งเบิ้ง
ก็ได้จ้ะเบิ้งคลิปเบิ้งคลิป
อืม
เบิ้งคลิปเบิ้งคลิป
ครับติดตามให้แน่ถ้ามีมีอะไรสดมีหยังเรื่อยๆอยู่ดอกครับ ครับ เดี๋ยวให้อายแล้วส่งไฟให้กำนันเรา อืม บ่จะบ่สิไล่ดอกบ่จะอายดอกจ้างแล้วก็ได้
จะให้อยากอายด้วย
เออ
ไอ้พระเอกบ่มีกันเมื่อนั้นก็ให้ผมขึ้นไปเป็น
โอ้ยกำนันก็ได้
คือไปเอกหมอลำ
เอาคืออยู่เลยล่ะ
แต่นางเอกผู้ไม่เป็นบ่
นางเอกบอก นางเอก
พระเอกบ้านโบราณเลยนี่
กะทิ
บ้านโบราณสิ
ส่วนมากมีแต่วัยรุ่น
แม่นี่ดอกมีแต่วัยรุ่นนี่ลีนล่ะ
เราไปยัง
ส้มเซี่ยวพี่น้องบ้านน้องไผ่ล้อม
เพิ่นโชว์
ไปเบิ่งช่องยูทูบ
นอนก็หลับไม่ลงต้องลูกพะวงน้องคนไกลถิ่นคิดมาน้ำตารินคิดมาน้ำตารินและสุดคำถึงห่วงบ้านเกิดกลาง ห่วงพ่อแม่ตนเพราะความจนห่างกันเกินได้แม่จ้าลูกอยู่ไกลลูกร้องไห้เกือบทุกเวลา กลับมาก็ไม่ลงอีกทีปีสามสี่นั่งดูแต่ไฟพ่อแม่อยู่บ้านห่างไกลก็คิดไม่ได้สงสารเหลือเกิน ทั้งไกลเยินเดินหาทำงานไกลบ้านไกลตีนยิงมันเป็นหน้านี่ดินแห่งของแหงปีแล้วแรงน้ำตาบ่บ้านกันทำสวนนาบ่มีบ่ที่เดินปานนี้เพิ่งน้องต้องแรงคงที่กอดที่แหงหาลำบ่มี ที่ลูกระแวงแม่ทำสวนแตงสองคนกับพ่อกำลังไม่มีเพียงพอแก่แล้วหนอลำบากจากกำฝากเงินทุกอย่างให้ซื้อเครื่องสูบน้ำช่วยแรงนะพ่อแม่จ้าเหลือเงินไม่พอลำบาก โอ้ยามน้องรำโอ้ยามระน้องรำนางคงสาวน้องยังมาหวานโอ้ยามระน้องตังโอ้ยามระน้องตังนางคงหัวรังน้องจะบ้าตื่นทำให้ชื่นได้ลงคอจังมาต่อลอลองติดต่อให้ผู้สาวที่จะลำที่มานั่งใกล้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 ผู้ไกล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 ผู้ไกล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 ผู้ไกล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 บ่ให้น้องแม่สนใจคนไกลไกลคือเก่าน้องเที่ยวไปเก่า ก่อนบ่นอนน้ำมาเอาผัวหมอลำจังใจไปนอนซ่อนจริงขอเป็นพี่หมอลำนั้นพาสิก่อน นอนหมอลำหาพี่หมอลำแม่จะสิกอมน้องน้องอยู่ใต้กาสิกุมลมน้องอยู่มุมเพื่อซ่อนละนาน้องมีนางละนาละแม่ตาวันจันทร์ละนาละแม่ตาวันจันทร์จะขอเมื่อนำเดน้อง ลาลา โอ้ย สมควรแล้ว สีสังลาสัทธาเจ้า คอยอยู่ดี บุญเฮามี โอ้โอ้โอ้ย คอยน้อง โอ้ยน้อง โอ้ย นะ เออนี่ละทานผู้ฟังลำเอ่ย ละแสงอรุณมันวันพ้นเป็นมือใหม่เด้อใสสี รัศมีสีทอง สีทองเอ้ยสว่างมาสิดาน้องสายตามองมาทั้งกำขวัญแก่นคำพอแต่ป่าเอ้ยห่วงหลังถึงห่วงหน้ากินน้ำสู้กะต่อกัน ละคิดยากเด้เจ้าผู้น้อยอันปั้นเสียแขนทองสีดำดำสาวฟังลำตาหวานหวานยิ้มใส่ชายอยู่เคียงอ่านและอยู่ทางใดโนบ้านไก่ปานใด บอกอาย ฟังลำไอตั้งแต่จากหัวความจนนอดแก่งแสงฝ่ากะหงใส และอยู่คุ้มเหนือหรือเจ้าอยู่คุ้มใต้บอกไอายก่อนดวงสมรลำจบก่อนสิเมื่อนั้น สิเมื่อ ส่งพนางให้ถึงบ้าน และเห็นลูกซ้ายลงห่านให้ย่อมือโบกอายเอ เสียงลำว่าตั้งแต่จากดวงใจน้อยหน่อยที่ร้อยลองเข้าใส่หูถ้าในเด้อยอดตู้อย่าเป่าห่วงความนอนไหลไกลปานใดเด้เฮือน เด้ เฮือนอย่าแปรไป นาม สาวคนงามฟังลำจนแจ้งสอง สุดใจปองเห็นน้องยิ้มหวานหวาน อยากฝากฮักกับน้องไว้นาน นาน ชั่วนิรันดร์จะรักน้องสุดหัวใจ และเสียงสะกิดใจให้จำไว้คันมีงานให้ไปแบ่เด้อแม่เด้อ และเป็นจังไหนก็ตามแต่ ละคันมาลำเทือนา สักข้าเจ้า จังคอยฟัง มีงานจ้าง กาจังฟัง ฟังแรงเชียร์โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยนอโอ้ยนอ โอ้ย เอละนา
โอ้ยบ่ได้กำนันพอกำนันวางไหน
งงงงเดี๋ยว ฮะ เสียงเรามันก็ยังกล่องงงๆยังเปิดลำโพงเลย
คือพอ เออเออเออฟังมาตี
เสียงเราเองเลยมันว่า
เสียงเอง
โอ้สดๆเลยอ่ะ
เสียงสดสด
แล้วเหมือนมันเปิดให้เป็นเป็นลำโพงนะ
เออ โอ้
เสียงดีเสียงดี
พอกำนันถือไข่แล้ววางซั่น
อ่าชมเชยชมเชย
<laughs> ให้เป็นลูกเป็นเต้าให้เป็นน้องเป็นนุง ให้มารับใช้อีกเนาะ
แมน
เมื่อใดก่อบุญเฮาเมื่อใดก่อบุญเฮา
เมื่อวันที่สิบสี่เมษายน
เออข้าวข้าวพี่ข้าวน้อง
ครับข้าวปีข้าวหลังจากมื้อนี้ไปก็สิประชาสัมพันธ์แล้วก็
เนาะ ครับ
เชิญชวนผู้มาสมทบ
ครับ
สมทบหมอลำ
ครับ
ซอยกัน
มามาเอาบุญเนาะ
บ้านเฮาดีแนวหนึ่งเวลามีหมอลำเดี๋ยวเพิ่นสิซอยกัน
ครับ
ซอยกันก็บ่ได้ทั้งทั้ง ทั้งของเงินส่วนกลางก็บ่ได้แต่ต้องหลายบ่ปานใด
ครับ ครับ
ชาวบ้านซอยกันซึ่งตามหมู่บ้าน
เออ ครับ
ผู้ที่ไป
อืม
ทำงานจาก
เป็นรอย
กรุงเทพต่างแดนต่างประเทศเพิ่นก็โอนมา
ครับครับครับสมทบเนาะลูกเต้าผู้อยู่ทางไกลเอาดีอกดีใจนำครับพี่พ่อกำนันเฮาเออพี่น้อง
ซอยกัน แม่น แม่น
ตุ้มสิมาไปตุ้ม
โอ้ยพุ่น
กำนันแต่ดีใจว่าจ้างทองได้เนาะ
แม่ว่ายังไงก่อนพ่อตะวันจ้างได้พ่อตะวันทองบาง
อ่ะ
ดีใจหลาย
เออ
กำนันแล้วก็ดีใจหลายว่าได้เจ้า แล้วก็ได้กำนันดีเด่นแล้วก็ได้หมู่บ้านดีเด่นน้ำพอ
ยังนุ่มอยู่แหม
ครับ
ว่ามัน
แล้วสิไปรับรับอันโลแล้ววันที่วันที่สิบสิบกันยา
ก็สิได้ วันที่สิบกันยายนครับ ไป
บุญวาสนาหอดเนาะไปได้
บ้านลูกพระราชทาน
จ้า
ครับ
กัน
บ้านเฮานี่ครับ
มากหลายคนแม่มากหลายร่ำกับมวนหลายให้ลูกได้งานหลายๆเด้อ
ครับครับขอบคุณหลายๆเด้อสาธุ
จะพอแล้วติด